สวัสดีครับทุกคน คืนนี้จะมาวิเคราะห์ทีมบาเยอร์มิวนิกพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เกมอุ่นเครื่องก็จริงแต่เดือดแน่นอน เพราะแฮร์รี่เคนจะได้เจอทีมเก่าครั้งแรก เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้าน ฮัคเค่นเพิ่งผ่านด่านสุดโหดอย่างอันเดอร์เลชมาได้ด้วยการดวลจุดโทษ ฟอร์มในบ้านถือว่าพอใช้แต่ยังไม่แน่นอน เกมรุกพอมีของ แต่เกมรับเสียประตูเกือบทุกนัด เกมนี้ยังต้องลุ้นสภาพสนามของบราวิดาอารีนา ซึ่งล่าสุดมีข่าวว่าสภาพพื้นสนามไม่ดีนัก และอาจส่งผลกับสไตล์การเล่นบอลกับพื้นของฮัคเค่นโดยตรง ฝั่งบรานน์แม้จะพลาดเต๋าแชมเปี้ยนส์ลีกมาก่อนหน้านี้ แต่พวกเขากลับมาเก็บชัยชนะในลีกได้ต่อเนื่อง เรียกความมั่นใจคืนมา เกมรุกถือว่าคม มีความอันตรายจากลูกกลางอากาศและจังหวะยิงไกล และที่สำคัญคือ สภาพทีมสมบูรณ์กว่า มีตัวเลือกมากกว่า จากสถิติ 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ทั้งคู่มีค่าเฉลี่ยการเสียประตูเกือบ 1 ลูกขึ้นไปต่อเกม เรียกได้ว่าแนวรับยังมีรั่วทั้งคู่ และ 4 จาก 5 เกมของทั้งสองทีมออก สกอร์สูงกว่า 2.5 และมักยิงกันทั้งสองฝั่ง หรือที่เราเรียกว่า BTTS both teams to score จุดเด่นของฮัคเค่นอยู่ที่ความหลากหลายในแดนหน้า แต่จุดอ่อนคือเกมรับที่แก้ปัญหาไม่จบ ขณะที่บรานน์มีจังหวะโต้กลับ และลูกเซตพีซที่แม่นยำมาก ถ้าได้จังหวะเข้าทำอาจเปลี่ยนเกมได้ทันที เกมนี้จะออกสไตล์เปิดเกมรุกใส่กันแน่นอน เพราะทั้งคู่ไม่ได้ถนัดเกมรับตั้งรับลึก และต่างฝ่ายต่างรู้ว่า ถ้าเก็บชัยในเลกแรกได้จะเปลี่ยนโอกาสเข้ารอบอย่างมาก ฮัคเค่นเล่นในบ้าน แต่อาจเจอปัญหาจากสภาพสนาม และแรงกดดันหลังเกมก่อนที่เหนื่อยมากจากการดวลจุดโทษ ขณะที่บรานน์ดูสดกว่า และมีแผนตั้งรับแล้วโต้ที่น่ากลัว สรุปครับ เกมนี้สูสีมาก แต่ถ้าให้เลือกผมมองว่าบรานน์มีภาษีดีกว่าเล็กน้อย เพราะสภาพทีมสดกว่า และเกมรุกจบสกอร์คมกว่า ฟันธง สกอร์ที่คาด บรานน์ชนะ 2-1 ตัวเลือกเสริม ทั้งสองทีมยิงได้ BTT และสูงกว่า 2.5 ประตู ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในบทวิเคราะห์นัดต่อไป